ขึ้นมา เอาไปเก็บก่อนไป จะเอาลงไปด้วยเหรอ เอาลงไปทำไมอ่ะ หืม เอาลงไปทำไมคะ อาม่าทำไม เอาไปเก็บก่อนไป จะเอาลงไปด้วยเหรอคะ ใช่ไหม เอาลงไปทำไมคะเดี๋ยวบอกป๊าสิ บอกป๊าก่อนเอาลงไปทำไม เอาลงไปทำไมคะ บอกป๊าหน่อยเอาลงไปทำไม หืม บอกป๊าสิ ผมว่าชอบรักหมีเหรอ ใช่ไหม รักเน่าใช่ไหมคะ ใช่ไหม อยากเอาลงไปด้วยเหรอคะ ใช่ไหม อยากเอาลงไปด้วยเหรอ เอางั้นปิดประตูก่อนปิดประตูไปเอาลงไปด้วยเอาลงไปด้วยอ่ะ ปิดประตูปิดประตู ปิดประตูนี้ด้วยประตูใหญ่ด้วยปิดประตูไม้ด้วย ปิดด้วย วางไว้นี่แหละวางไว้นี่ วางไว้วางไว้ วางไว้ วางไว้นะ จะลงมาด้วยเหรอคะ ป่าเอาลงเอาลงเอาลงมาด้วยเอาลงมาด้วย เอาลงมาด้วยป่าอุ้มมาป่าอุ้มมา